สวัสดีจ้า มาพบกับช่องน้องซิงเกิลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Baby TV 3นะคะนี่ค่ะทุกคน อันนี้เราทำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะประมาณสัก มึงทำทุกคนเราดูก่อน ตอนนี้ก็4:27แล้ว เราทำตั้งแต่ บ่ายกว่า นะครับทุกคน เราอยากได้ secret ก็จะได้แบบ secret ใน secret ตัวนี้มันจะได้คือ ตัวนี้นะคะ Baby TV3 คือเราไม่อยากได้ตัวนี้อะค่ะทุกคน เราไม่อยากได้ มันจะมีหมู มีเสือ มีแมว แล้วก็มี secret นะคะ เราไม่อยากได้ตัวหมูเราไม่อยากได้หมู แล้วก็ไม่อยากได้แมว ไม่ใช่ ไม่อยากได้หมู ไม่อยากได้เสือ อยากได้แมว กับ secret มาเปิดกันดูทุกคน ทุกคนดูการ์ดนะ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ เราไปหากรรไกร มาก่อน ได้มาแล้วจ้ะทุกคนนี่ ข้างหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราได้ตากิ้งอะ ให้ดูกันนะ นายหมู ไหนดูการ์ดหน่อย ทุกคนดูดิ หมูนี่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องซิงเกิลด้วยนะคะ บ๊ายบาย